วิชาลูกเสือเราเนี่ยก็ไปดูงานไปร่วมกันแลกเปลี่ยน นะคะความคิด นะคะในแต่ละหลาย ๆ ประเทศเนี่ยผู้กล่าวในแต่ละหลายประเทศเนี่ยมารวมกันนะ
พระบิดานะคะแห่งลูกเสือเนี่ยก็คือพระบาทสมเด็จนะคะพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่ทุกวันที่1นะคะ1กรกฎาคมนะคะเราจะถือว่าเป็นวันสำคัญของลูกเสือไทย
นะครับใช้เด็กทำไมครับเริ่มต้นเลยเนี่ยใช้เด็กเป็นพวกสอดแนม พวกสื่อสารพวกนี้นะครับ เด็กเอาไปรบยิงปืนเอาไม่เหมาะนะครับ เอาไปช่วยอะไรครับ อย่างผู้หญิงก็ทำไมครับ ช่วยเรื่องอะไรได้ปฐมพยาบาลเนี้ยผู้ชายช่วยได้ไหมปฐมพยาบาล
นะครับประกอบไปด้วยบรรดาลูกเสือทั้งปวงและบุคลากรทางการลูกเสือ มีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขของคณะลูกเสือนะครับแบบนี้ก็เป็นองค์ปัจจุบันเนาะรัชกาลที่10นะครับนั่นเอง โครงสร้างการบริหารคณะลูกเสือแห่งชาตินะครับเดี๋ยวรู้สึกจะมีใบงาน แจกเลยไหมครับ ตามแผนผังเลยนะครับเห็นป่ะไล่จากเบื้องบนนะครับ นะบังคับบัญชาลงมาค่อยๆไล่มาสู่ระดับย่อยนะครับนะ ประมาณนี้เนาะ
ประจำกองทหารม้าอุสซาร์ที่ 13 เป็นเวลา 8 ปี และได้รับยศร้อยเอกเมื่ออายุ 26 ปี เขาได้รับรางวัลชนะเลิศในการแข่งขันกีฬาแทงหมูป่าขณะอยู่บนหลังม้าโดยใช้หอกสั้น
ครั้งที่ 1 พ.ศ. 2431
เขาบอกว่าในบทบาทหน้าที่ ผู้อื่นทั้งในโรงเรียนและชุมชนเราคิดว่าเราจะทำอะไรได้บ้างคะ ลูกเสือมีหน้าที่การทำตัวให้เป็นประโยชน์
ตามระเบียบพัก กองตรง ซ้ายหัน
ครับปรับจับเครื่องแบบลูกทรงรูดซิปให้เรียบร้อย อ่ะแถวตรง ต่อมานะครับ สวมหมวกก่อนสวมหมวกก่อน
ทั้งหมดแถวตรง ถอดหมวก 1 2 3ถอดหมวกเรียบร้อย สวมหมวก 1 2 3โอเคได้อยู่นะครับเรียบร้อย
เดี๋ยวเราจะเลือกในหมู่ก่อนแล้วก็ ให้ในหมู่เนี่ยเป็นคนเลือกรองในหมู่เองนะจะได้ทำงานร่วมกันได้นะครับ หมู่หนึ่งหมู่หนึ่งหมู่หลังสุดถูกต้องไหม ฟังคำสั่งจากผู้กำกับนะครับเผื่อผู้กำกับมีข่าวสารอะไรที่ต้องแจ้งก็จะแจ้งผ่านในหมู่ไปแล้วก็รองในหมู่ ก็ช่วยในหมู่ปฏิบัติหน้าที่แล้วก็วันไหนที่ในหมู่ไม่มาก็ต้องมาปฏิบัติหน้าที่แทนโอเคนะครับ นะเรียบร้อยวันนี้ มีใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมไหมลูก ไม่มีไม่มีทั้งหมดยืน
บอกพักแล้วนะคะเราอยู่ในท่าตรงอยู่แล้วถูกไหมลูกดังนั้นเวลาพักให้เนตรนารีค่ะหย่อนขาขวาลง
มือลง นะคะ ต่อไปนะลูกจะเป็นท่าขวาหันและซ้ายหันนะคะนักเรียนเนตรนารีทุกคนน่าจะสามารถปฏิบัติได้นะคะ
กันยางมะม่วงนะครับอันนี้เวลาเราเดินทางไกลนะครับ โอเค
ครบแล้วค่ะ สี่หมู่มา กลับมาที่เดิม ได้ครบทุกคนเลยดูดีแผนที่ดีมาก เห็นไหม อ่าโอเค
นี่คุณลุงโลดเข็มทิศทำอะไรบ้างพี่วันนี้
ครับวันนี้เข็มทิศก็ให้นักเรียน จุดเริ่มต้นก็คือให้นักเรียนแต่ละกลุ่มแต่ละหมู่นะครับ ก็กำหนด นะครับ แล้วก็หาทิศทางจากจุดเริ่มต้นไปยังตำแหน่งที่เราต้องการนะครับแล้วก็เวียนรอบให้กลับมาจุดเริ่มต้นนะครับ
อ่าฮะ อ่า
โดยให้นักเรียนมีความ
โดยใช้เข็มทิศ
มีประสบการณ์ในการทำในเรื่องของเข็มทิศนะครับ
โอเคครับผมขอบคุณมาก
แล้วก็เขียนแผนที่ด้วย
อ๋อเขียนแผนที่ด้วยไหมพี่
ครับมีแผนที่ในการ
อ๋ออ่า
คิด องศา ในการเดินทางนะครับ จะทำมุมอะไรจำนวนก้าวเท่าไหร่นะครับ โดยรอบนี้เรากำหนดให้2ก้าวของนักเรียนเท่ากับ1เมตรนะฮะอันนี้10ก้าวก็เลยได้5เมตร
โอเค
นะครับพอเดินวนให้วาดรูปด้วยเป็นแผนที่ว่านักเรียนไปตรงไหนอะไรยังไง
แล้วก็ให้วาดรูปด้วยใช่ไหมพี่
ตามที่นักเรียน สะดวกนะครับอยากจะไปให้นักเรียน
อืม
มีประสบการณ์ในการทำเอง
อ๋อโอเคครับผม
นะครับ ของแต่ละกลุ่มแต่ละหมู่นะครับ
โอเค
เพราะฉะนั้นแผนที่ในการเดินทางก็จะแต่ละกลุ่มไม่เหมือนกันนะครับแตกต่างกันไป
แตกต่างกัน โอเค โอเคขอบคุณมากพี่
ครับ